สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเชื้อดื้อยา ไปรับฟังพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะครับ ว่าเชื้อดื้อยาคืออะไร เชื้อดื้อยาก็คือ เชื้อแบคทีเรียที่ปรับตัวและพัฒนาตัวเอง ให้มีความสามารถในการต้านทานยาปฏิชีวนะ ซึ่งยาปฏิชีวนะก็คือ ยาที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง และทุกท่านทราบกันไหมล่ะครับว่าเชื้อดื้อยาสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยปกติร่างกายของเรามีเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ทำให้เกิดโรค เมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยแล้วกินยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นหรือไม่เหมาะสม ยาปฏิชีวนะจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกาย ทั้งตัวที่มีประโยชน์และตัวที่มีโทษ แต่ยาปฏิชีวนะไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งหมด ทำให้แบคทีเรียที่รอดชีวิตเกิดการปรับตัวและพัฒนาให้มีความทนทานต่อยาปฏิชีวนะชนิดนั้น นอกจากนี้แบคทีเรียที่ดื้อยายังสามารถถ่ายทอดสารพันธุกรรมดื้อยาให้แก่แบคทีเรียตัวอื่นได้ ทำให้เกิดเชื้อดื้อยาจำนวนมากขึ้นในร่างกายของเรา และเรายังสามารถแพร่กระจายเชื้อดื้อยาเหล่านี้ไปสู่ผู้อื่นได้ผ่านทางการสัมผัส นอกจากนี้เราอาจรับเชื้อดื้อยาผ่านทางการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อดื้อยาก็ได้ ทำให้เชื้อดื้อยาสามารถแฝงอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย จนวันหนึ่งเมื่อเกิดความเจ็บป่วยจากการติดเชื้อดื้อยาเหล่านี้ ก็จะไม่มียาปฏิชีวนะที่สามารถใช้รักษาเชื้อเหล่านี้ได้ หรือไม่สามารถทำหัตถการที่จำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการป้องกัน เช่น การผ่าตัด และการได้รับยาเคมีบำบัด ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตได้ และส่งผลให้เกิดการล่มสลายทางการแพทย์แผนปัจจุบันในที่สุด ปัจจุบันมีรายงานว่าในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อดื้อยาเพิ่มขึ้น 88,000 รายต่อปี คิดเป็นเวลาที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนานขึ้น 3,240,000 วัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายทางสาธารณสุขเป็นอย่างมาก และพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยา 38,000 คนต่อปี พฤติกรรมที่มีส่วนทำให้เกิดเชื้อดื้อยา 1. มีพฤติกรรมซื้อยาต้านแบคทีเรียตามผู้อื่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การเริ่มรับประทานยาต้านแบคทีเรียนั้น ควรได้รับคำแนะนำจากบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น 2. เคยหยุดรับประทานยาต้านแบคทีเรียเมื่อมีอาการดีขึ้น โดยถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากยาต้านแบคทีเรียจะมีขนาดหรือโดสที่เหมาะสมที่ต้องรับประทานให้ครบเพื่อประสิทธิภาพในการรักษาและไม่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยา 3. เคยซื้อยาต้านแบคทีเรียรับประทานเองตามที่เคยได้รับจากบุคลากรทางการแพทย์จากการเจ็บป่วยครั้งก่อน ซึ่งควรอยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ผู้รักษาเป็นครั้งๆไป 4. เคยอมยาอมที่ผสมยาต้านแบคทีเรีย เมื่อเรากลืนยาลงไปด้วยจุดประสงค์เพื่อต้องการฆ่าแบคทีเรียในลำคอ แต่ยาอาจจะไม่ได้ลงไปทำลายเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอ แต่กลับลงไปฆ่าเชื้อในลำไส้แทน ทำให้เกิดเชื้อดื้อยาขึ้นได้ 5. เคยแกะแคปซูลเอายาต้านแบคทีเรียไปโรยแผล นอกจากวิธีนี้จะเป็นรูปแบบการใช้ยาที่ผิดแล้ว ขนาดยาที่ใช้ก็มีความไม่เหมาะสม และสามารถทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้ 6. เคยใช้ยาต้านแบคทีเรียผสมในอาหารสัตว์ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เจ็บป่วย การกระทำนี้นอกจากจะทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์แล้ว อาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อดื้อยามาสู่คนได้ จึงควรปรึกษาสัตวแพทย์ก่อน ไม่ควรทำพฤติกรรมดังกล่าว 7. เคยซื้อยาแก้อักเสบรับประทานเอง ซึ่งในข้อนี้ถือเป็นความเข้าใจผิดที่พบมากในปัจจุบัน ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน เราต้องเข้าใจก่อนว่ายาแก้อักเสบกับยาต้านแบคทีเรียไม่ใช่ยาชนิดเดียวกัน โดยยาแก้อักเสบคือยาที่ยับยั้งกระบวนการอักเสบในร่างกาย ไม่เหมือนกันกับยาต้านแบคทีเรียที่ทำหน้าที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกาย ดังนั้นเราต้องระวังและไม่ใช้ยาสองชนิดนี้สลับกันอย่างผิดวิธี 8. แนะนำให้ผู้อื่นมีพฤติกรรมการใช้ยาต้านแบคทีเรียที่ผิด ซึ่งทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาในวงกว้าง 9. เคยเปลี่ยนไปซื้อยาต้านแบคทีเรียชนิดใหม่ เพื่อรับประทานแทนชนิดที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เนื่องจากมีความเข้าใจว่ายาที่รับประทานอยู่นั้นไม่สามารถทำให้ตนเองมีอาการที่ดีขึ้นได้ ซึ่งการปรับเปลี่ยนชนิดของยาและขนาดยาต้านแบคทีเรียนั้น ควรให้เป็นไปตามการตัดสินใจของแพทย์ผู้รักษาเท่านั้น 10. เคยใช้ยาต้านแบคทีเรียโดยไม่ทราบชื่อสามัญของยา โดยการจดบันทึกชื่อยาที่เคยได้รับในการรักษานั้น จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยในการรักษาครั้งต่อไป การปฏิบัติตัวและดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยา 1. เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือสมาชิกที่มีอาการป่วยสุขภาพไม่แข็งแรง ไม่ควรใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีเชื้อดื้อยา 2. ล้างมือบ่อยๆ อย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ โดยเฉพาะหลังออกจากห้องน้ำและก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง 3. ไม่ใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม จานช้อนส้อมแก้วน้ำ ร่วมกับผู้ป่วย 4. ถ้าหากต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลตามนัดหรือในกรณีฉุกเฉิน ผู้ป่วยหรือญาติต้องแจ้งแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ว่าผู้ป่วยมีเชื้อดื้อยา แล้วทุกท่านสงสัยกันไหมล่ะครับว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ผู้ป่วยจะหายดี และไม่ต้องได้รับการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา 1. เมื่อเวลาผ่านไปเชื้อแบคทีเรียอื่นๆในลำไส้ของผู้ป่วยอาจจะเติบโตและทดแทนเชื้อดื้อยาได้ 2. ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจอุจจาระซ้ำเพื่อยืนยันว่ายังมีเชื้อดื้อยาอยู่ในร่างกายผู้ป่วยหรือไม่ 3. ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยาไปจนกว่าผลตรวจอุจจาระซ้ำจะไม่พบเชื้อดื้อยาอย่างน้อย 3 ครั้งต่อเนื่องกัน ซึ่งจะใช้ระยะเวลาเฝ้าระวังประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อดื้อยา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและให้ความสนใจ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการรับชมวีดิทัศน์นี้ และนำสิ่งที่ได้รับไปปรับใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ